วัดพระธรรมกายจัดพิธีบูชาข้าวพระเดือนพฤษภาคมแบบออนไลน์ โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมและทางช่อง จี บี เอ็น วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกัน วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีจุดชวานบุญไฟส่องสว่างพระมหาธรรมกายเจดีย์ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผ่านระบบซูม ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของบุญนิวส์ประจำวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมข่าวสารดีๆกับทางบุญนิวส์ได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากกันเช่นเคยค่ะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคมแบบออนไลน์ โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมและทางช่อง จี บี เอ็น ค่ะ
มาสัมพุทธัง
โดยเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคม
ภะคะวันตังสระเป็นที่พึ่ง
ทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์
กำจัดทุกข์
โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม
ภะคะวะตัง
และทางช่อง จี บี เอ็น
กำจัดโรคได้จริง
เนื่องจากขณะนี้จังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ภะคะวะโต วภาคนมการังกาลา
ทางวัดพระธรรมกายจึงได้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมงานบุญ โดยส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีกรรมผ่านทางระบบออนไลน์อยู่ที่บ้านอย่างเต็มรูปแบบ
ข้าพระ ยนัตถประมามิดามองถึงปลายนิ้วเท้า
สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า ได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศ
ให้ผ่อนคลา ย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทั่วโลกปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา
ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
ตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ
แต่ละท่าน
เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส
มีมาก
จะหลดใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
แล้วมารวมกัน เกิดในภพ
จากนั้นจึงเป็นการประกอบพิธีบูชาข้าวพระ
ในอุปทานี้นะจ๊ะ มีดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานคาว
โดยทางส่วนกลางได้จัดเตรียมอาหารหวานข้าวอันประณีตลดเลิศ
นึกเอาเท่าที่เราจะนึกได้ไปก่อน
และผลไม้นานาพันธุ์ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ทำความรู้สึกขยา
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ยออกไป ภายในในกายภายใน
โดยมีพุทธศาสนิกชนทั่วโลกส่งใจมาร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์
ก็จะชัดมากแจ่มทีเดียวในอนาคต
เสมือนอยู่ท่ามกลางศูนย์กลางพิธีที่จัดขึ้น
โลกใบนี้สิ่งแวดล้อมนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกำลังบุญบารมีของเราอย่างที่
ณห้องแก้วสารพัดนึกวัดพระธรรมกาย โดยทางวัดนะคะได้สอดรับกับมาตรการของภาครัฐ
พระรัตนาให้ท่าน
คือมีคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธีกรรมเพียงไม่กี่รูป
ประกอบพิธีบูชา
และมีเจ้าภาพสองท่าน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ภัตตานิ ผู้เจริญ
ซึ่งก่อนเข้าร่วมพิธีกรรม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายเท
ได้มีการวัดอุณหภูมิและสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดงาน
ิญ
ได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย
ส่วนในภาคบ่ายหลังจากปฏิบัติธรรมแล้วหลวงพ่อทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระ
มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ
จิตใจ
ธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์อ่านทบทวนโอวาท
ทำใจให้เบิกบาน
พร้อมทั้งกล่าวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล
จารย์ที่เป็นพราหมณ์ก็ตอบไม่ได้
ถึงสาเหตุการเกิดสงคราม
แม้แต่อาจารย์ของอาจารย์ก็ตอบไม่ได้
อันมีต้นเหตุมาจากความโลภคดโกงในทุกระดับชั้น
แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบได้
รวมถึงการคอร์รัปชัน มีความเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน
อีตาพราหมณ์แกทำไง ข้าแต่ท่านพระโคดม
ทำให้ใจมนุษย์วิปริตเข่นฆ่ากันเอง
ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก
ส่งผลให้มีจำนวนประชากรลดลงเป็นจำนวนมาก
ขอท่านพระโคดม
และยังส่งผลให้ธรรมชาติเกิดความวิปริตฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล
จงทรงจำข้าพระเจ้า ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ
นอกจากนี้หลวงพ่อยังได้เมตตาฝากข้อคิดการดำเนินชีวิต
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
เปลี่ยนจากพราหมณ์มาเป็นพุทธ
สิบเก้า โดยให้ใช้ชีวิตตามหลักปัจจัยสี่
ด้วย
ลดสิ่งที่ฟุ่มเฟือยและเติมบุญให้แก่ตนเอง
คำตอบบทนี้
เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ
ก็รับรู้ไว้ด้วย การเผยแผ่
เรายังคงอยู่ในบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลกนะคะ ได้สั่งสมบุญร่วมกันค่ะ
ปัญจ
วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
ศี ยา
ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก ร่วมพิธีกรรม และอนุโมทนาบุญผ่านระบบซูมอย่างต่อเนื่อง โดยภายในงานได้มีการประกอบพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ โดยกัลยาณมิตรประภัยจิตวัฒนากร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรชูศรีวีระสัมพันธ์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรหัตถยาเติมวิวัฒน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายผ่านระบบซูม และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญผ่านระบบซูมจากทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก ก่อนจะได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้ในสถานการณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า พุทธศาสนิกชนสามารถร่วมพิธีกรรม และอนุโมทนาในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ ผ่านระบบซูม ได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมคะจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะได้ยกระดับพื้นที่ หก จังหวัดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมปรับมาตรการอย่างเข้มงวดซึ่งจังหวัดปทุมธานีเองก็เป็นหนึ่งใน หก จังหวัดที่ประกาศเป็นเขตควบคุมสูงสุดและจากสถานการณ์เช่นนี้ค่ะวัดพระธรรมกายจึงได้มีการปรับมาตรการต่างๆภายในวัดด้วยและวันนี้ Boon News มีรายละเอียดถึงเรื่องนี้นะคะมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบติดตามได้จากคุณสุชาดาทองมาลัยกับประเด็นข่าวบุญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ประเด็นข่าวบุญกับดิฉันสุชาดาทองมาลัยนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะก็ได้ยกระดับพื้นที่ หก จังหวัดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมปรับมาตรการอย่างเข้มงวดนะคะหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดปทุมธานีรวมอยู่ด้วยค่ะดังนั้นนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการของภาครัฐทางวัดพระธรรมกายก็ได้มีการปรับมาตรการต่างๆภายในวัดเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อเร็วนี้นะอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค ก็ได้ยกระดับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ใน หก จังหวัดนะคะซึ่งก็ได้แก่จังหวัดกรุงเทพมหานครจังหวัดชลบุรีเชียงใหม่นนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวดนะคะสีแดงเข้มเลยเพิ่มความเข้มข้นในมาตรการบังคับและก็ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือห้ามจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มคนมากกว่า ยี่สิบ คนค่ะ ในส่วนของร้านอาหารนะคะและเครื่องดื่มให้ซื้อกลับไปนะคะบริโภคที่อื่นเท่านั้นโดยงดการบริโภคภายในร้านและเปิดให้บริการได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเท่านั้นค่ะ ทางด้านของสนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนสให้ปิดให้บริการนะคะยกเว้นสถานที่เป็นที่เอกเทศส่วนสนามกีฬาหรือสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งเปิดให้บริการได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะและสามารถจัดการแข่งขันกีฬาได้โดยไม่มีผู้ชมและให้ประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดงดการเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่มีเหตุจำเป็นนะคะเพื่อลดการเดินทางที่อาจเสี่ยงต่อการติดโรคได้ และเพื่อให้สอดรับกับมาตรการของภาครัฐทางวัดพระธรรมกายนะคะก็ได้มีการปรับมาตรการต่างๆภายในวัดเช่นกันโดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ภายในวัดพระธรรมกาย ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
เจริญพร ผู้มีบุญทั่วโลกนะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการระบาด ในวงกว้างทางด้านศูนย์ บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคของทางราชการก็ได้ประกาศให้จังหวัดปทุมธานีเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ฉะนั้นทางคณะกรรมการป้องกันโควิด สิบเก้า ของวัดพระธรรมกายจึงได้ออกมาตรการเพื่อให้สอดคล้องกับทางราชการ โดยแจ้งให้ทุกท่านปฏิบัติดังนี้ ข้อหนึ่งก็คือมาตรการข้อแรกก็คือเราขอแจ้งเลื่อนงานบวช พระภิกษุสถาบัน ดี ซี ไอ ออกไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของทางด้านคณะสงฆ์เองรวมทั้งผู้ปกครอง ข้อสองคือ ปิดจุดบริการที่หอฉัน คุณยายอาจารย์โดยคณะสงฆ์ก็จะงดฉันที่สเตจพระ แต่ว่าก็มาฉันที่ห้องห้องอาหารแทน ฉะนั้นที่ท่านมาก็จะไม่เจอ คณะสงฆ์แล้วก็ไม่มีจุดบริการอาหารตรงนั้น เพราะว่างดไปก็ขอให้ทุกท่านทราบด้วย ส่วนมาตรการที่สาม ซึ่งเป็นมาตรการเกี่ยวกับเรื่องงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน แล้วก็งานบุญ วันอาทิตย์ธรรมดา ทางวัดก็ จะใช้ห้องแก้วสารพัดนึกเป็น ห้องส่งนะห้องส่ง แต่ว่าปิดจุดบริการทุกจุดในสภาทั้งเสียง ภาพ อาหาร ไฟก็จะปิดจุดบริการทั้งหมดเลย โดยปรับเป็น งานบูชาข้าวพระออนไลน์ แล้วก็งานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ แล้วก็งานบุญวันอาทิตย์เนี่ย เป็นลักษณะออนไลน์ทั้งหมด สำหรับ ต่อไปก็คือเป็นมาตรการที่สี่ เป็นมาตรการเรื่องงดการปล่อยปลา ในวัดต่างๆ เนื่องจากช่วงนี้เราจัดปล่อยปลาออนไลน์ แต่ว่าบางท่านบางกลุ่มก็ยังไปปล่อยปลาตามวัดต่างๆ โดยในเขต ปทุมธานีและปริมณฑล ก็จะมีการปรับ มาตรการว่าไม่รวมตัวเกินสิบคน ฉะนั้นก็ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยว่างดไปปล่อยปลาตามวัดต่างๆ เพราะว่าถ้าเกินสิบคนแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อวัดต่างๆด้วย ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมปล่อยปลาออนไลน์เป็นหลักนะฮะ ส่วนมาตรการที่ห้าคือ เป็นการ เป็นมาตรการเรื่องงด บูชาเจดีย์นะมาตรการงดบูชาเจดีย์นี้คือให้ทุกท่านบูชาเจดีย์ออนไลน์ฮะแต่ไม่มารวมกันบูชาเจดีย์หน้า พระมหาธรรมกายเจดีย์เพราะว่ามาตรการ รวมคนไม่เกินสิบคนยังมีอยู่ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมพิธีออนไลน์แต่สามารถทำบุญออนไลน์ได้ผ่านผู้ประสานงานหรือระบบ ทำบุญออนไลน์ โดเนทออนไลน์ของทางวัด นะเพราะว่าก็จะมีการจุดชวานบุญแล้วก็ดอกบัวบูชาเจดีย์ ก็ยังสามารถร่วมบุญออนไลน์ได้ทุกวันมาตรการที่หก งดเวียนประทักษิณเป็นหมู่คณะ แต่สามารถทยอยมาเวียนได้เป็นรายบุคคลแต่ว่าถ้าเป็นหมู่คณะเนี่ยก็ของดไว้ก่อน แล้วก็ที่สำคัญคือ ช่วงนี้ มี ฝนตกเยอะก็ถ้ามีฝนตกก็ขอให้งดเวียนประทักษิณหรือไป ทำกิจกรรมที่ลานธรรมด้วยนะทางที่ดีตอนนี้ก็คือเวียนประทักษิณก็เวียนร่วมกับระบบซูมฮะ มาตรการที่เจ็ดขอให้งด เผยแพร่ภาพกิจกรรมต่างๆสู่สื่อออนไลน์ทั้งหลายเพราะว่า ภาพมุมกล้องบางภาพเนี่ยคนน้อยก็จริงแต่ว่าถ่ายออกมาแล้วดูเหมือนคนเยอะก็จะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้หรือบางท่านนำภาพเก่าๆมาทบทวนบุญ ก็ป้องกันถ้าป้องกันการเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ลงก็กำกับไปด้วยแล้วกันว่าภาพนี้เนี่ยถ่ายเมื่อ เมื่อไหร่นะแล้วก็ส่วนมาตรการที่แปดก็คือขอความร่วมมือ เจ้าอาวาสแล้วก็ประธานสงฆ์ทั่วประเทศนะแจ้งญาติโยมทั้งหลายว่างดมางานบุญวัน อาทิตย์ต้นเดือน แล้วก็วันอาทิตย์ธรรมดาขอให้ร่วมบุญผ่านระบบออนไลน์ฮะทำบุญออนไลน์เป็นหลัก แล้วก็สำหรับการจะไปร่วมบุญแต่ละจังหวัดเองเนี่ยก็ขอให้ศึกษามาตรการของแต่ละจังหวัดว่ามีการควบคุมและมีความเข้มงวดมากน้อยเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อ ทำตามมาตรการของทางราชการแล้วก็เป็นการ ป้องกันรักษาพวกเราทุกคนด้วยให้ปลอดภัยจากโรคภัยโควิดทั้งหลายนะเพราะว่าก็อยู่บ้านแต่ก็ยังได้บุญแล้วก็ รักษาตัวก็เท่ากับรักษาโรคของเราแล้วก็ป้องกันโรคโควิดทั้งหลายก็ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ปลอดภัยจากภัยโควิดด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่กำลังระบาดในประเทศไทยระลอกนี้นะคะทำให้มีผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นแล้วก็มีการเสียชีวิตมากขึ้นด้วยจึงขอให้ทุกท่านนะคะให้ความร่วมมือในการป้องกันและปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ เอาละค่ะเราไปต่อกันนะคะที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งในวันนี้เราก็มีเรื่องราวการทำหน้าที่พุทธบุตรของพระอัมพลสุตตโคโส รักษาการเจ้าอาวาสวัดราชวิริยาราม อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นวัดเกือบร้างแล้วค่ะ โดยบริเวณรอบวัดก็มีชาวไทยพุทธเพียงสิบกว่าหลังคาเรือนเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นเพื่อนต่างศาสนิกหมดเลยนะคะ แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่บ่อยครั้ง แต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวค่ะ ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ ท่านก็จะได้ฝากให้กำลังใจและก็ข้อคิดดีๆแก่ญาติโยม ที่อยู่ทางบ้านเพื่อให้ได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดตัวหลวงพี่เองเนี่ยมีทหารในวัดประมาณ ประมาณสามสิบนายที่มาคุ้มครอง ในวัดก็จะ ล้อมรอบไปด้วยรั้วรั้วทหาร
ยังเกิดเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องใต้ถนนบ้านไอกาแซ ตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
สามสี่วันก่อนก็เกิดเหตุการณ์ในการ ปาระเบิดไปบอมเนี่ยห่างเข้าไปที่ฐานทหารซึ่งห่างจากวัดแค่ประมาณห้ากิโล ต้องต้องขอบอกไว้ว่าตรงจุดที่หลวงพี่อยู่เนี่ย ด้วยความว่าอำเภอยี่งอเนี่ยในเมื่ออดีตเมื่อประมาณ สิบปีที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่คือ มีผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้ ได้ยิงแล้วก็ขับไล่ชาวไทยพุทธไปในพื้นที่ ทำให้ชาวพุทธในพื้นที่เนี่ยเหลือจำนวนน้อย ทุกวันเนี่ยเวลาโยมที่จะมาวัดวันพระเนี่ย วันพระเล็ก ธรรมดาก็มีประมาณแค่ห้าหกคน วันพระใหญ่ก็มีประมาณแปดเก้าคนไม่ถึงสิบคนประมาณ การที่เราไปทำหน้าที่ตรงนั้นถามว่ามันยากง่ายไหม วัดตัวหลวงพี่เองเนี่ยมีทหารในวัดประมาณ ประมาณสามสิบนายที่มาคุ้มครอง ในวัดก็จะ ล้อมรอบไปด้วยรั้วรั้วทหาร นะครับก็หลังจากที่เจอเหตุการณ์เหล่านั้นมาเนี่ย สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดเราก็พยายามที่จะอยู่ในในบุญให้ได้มากที่สุด ตอนเนี้ยกับช่วงแรกๆที่ที่เข้าไปเนี่ยความรู้สึกก็ต่างกัน ช่วงแรกเนี่ยด้วยความว่าด้วยความว่าทาง วัยวุฒิของเราเนาะแล้วก็รวมถึง คือตอนแรกเขาก็ไม่มั่นใจว่าเราเราจะไปเป็นเจ้าวาดได้หรือเปล่า ตอนแรกเขาคิดว่าองค์นี้หรอที่มาเป็นเจ้าวาดอะไรประมาณ แต่ด้วยความว่าที่ ที่หลวงพ่อได้สั่งสอนมาสิ่งที่หลวงพี่เอาไปพัฒนาวัดในช่วงที่ผ่านมาก็คือก็เน้นในเรื่องของความดีสากลเป็นหลัก ก็เน้นอยู่สองข้อแรกตอนนี้ก็คือความสะอาดแล้วก็ความเป็นระเบียบ เราก็สามารถใช้จุดนี้ในการพัฒนาวัดได้เราก็เริ่มจัดความสะอาดของวัดไปเรื่อยๆแล้วก็มีการจัดเข้าของจัดความเป็นระเบียบในวัด ซึ่งญาติโยมก็เคย ชอบมาเรียกหลวงพี่ว่า พ่อท่านชอบรื้อของเพราะเราอยากจัดให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น พอจากนั้นมาเนี่ยพอญาติโยมเขาเห็นความตั้งใจจริงความตั้งใจที่เราอยากจะ พัฒนาวัดให้มัน ให้มันดีขึ้นเนี่ยเขาก็เลยมีความมั่นอกมั่นใจกับเรามากยิ่งขึ้น และยิ่งในช่วงแรกๆพอเขารู้ว่าเรามาจากวัด พระธรรมกายเนี่ย ก็มีกระแสมีกระแสกลับมาบ้าง แต่ด้วยความว่าความตั้งใจจริงของเราแล้วก็การลงมือทำจริงเนี่ย มันจึงทำให้ผลกระทบที่กลับมาเนี่ยมันเริ่มหายไปหายไปแล้วก็ สิ่งที่กลับมาได้คือเขามั่นใจในตัวเรามากยิ่งขึ้นในการที่เราสามารถทำหน้าที่เจ้าวาดได้ พอเราเข้าไปเนี่ยพอโยมเขาเห็นว่ามีพระเข้าไปอยู่สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้คือโยมเขามีความรู้สึกสบายใจว่าพระวัดนะวัดแห่งเนี้ยยังมีพระอยู่ยังมียังมีความเป็นวัดอยู่ เราเข้าไปเราก็พยายามรักษา วัฒนธรรมเดิมแล้วก็เราก็สอนแทรกไปด้วยธรรมะที่เราได้อบรมมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่วัดพระธรรมกายเอาไป ไปให้ญาติโยมเขาได้สัมผัสให้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับมากขึ้นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมากขึ้นเวลาวันพระมาเราก็จะเล่าธรรมะให้กับญาติโยมฟัง ทำให้ญาติโยมเขาก็มีความเชื่อใจในความเป็นเจ้าวาดมากยิ่งขึ้นจากที่เป็นเจ้าวาดมือใหม่มาตอนนี้ก็ ลด ลดแรงต้านทานในได้หลายอย่างจนเป็นที่จนพี่จนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านในแถวนั้นแล้วก็ชาวบ้าน ในจังหวัด นราธิวาสที่รู้จักกับ ที่แห่งนี้ ไม่ว่าการจะอยู่ที่ไหนหรือว่าทำหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ย ทุกที่ย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคที่แตกต่างกัน แม้แต่ตัวหลวงพี่เองตอนเข้าไปเป็นเจ้าวาด ใหม่ๆก็ เจออุปสรรคเจอปัญหามากต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย บางครั้งก็เกิดการท้อแท้บางครั้งก็เกิดอยากที่จะถอยจากสามารถทำได้ตัวเองคือสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้น และบุคคลที่สร้างกำลังใจให้เรามากที่สุดคือ หลวงพ่อของเรานั่นเอง บางครั้งเราจะเห็นว่าหลวงพ่อท่าน เหนื่อย ท่านเจอปัญหามากมายแต่ท่านไม่เคยพูดคำนี้ไม่เคยแสดงสีหน้าให้กับลูกๆได้เจอ แต่สิ่งที่หลวงพ่อยังทำต่อไปคือชวนลูกๆสร้างสร้างบารมีต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราทุกคนทุกท่านที่เจอปัญหาอยู่ ให้ลองมองกลับไปที่หลวงพ่อ ให้เห็นภาพหลวงพ่อในการสร้างบารมี มาเป็นกำลังใจในการที่ ดำรงชีวิตต่อแล้วก็ได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อแล้วเราก็จะมีกำลังใจที่ ไม่มีสิ้นสุดในการทำหน้าที่ทำความดีต่อไป นั่นแหละกำลังใจที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองคนที่ให้กำลังใจดีที่สุดไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นตัวเรา เราก็สร้างกำลังใจจากตัวเราโดยที่เราหาบุคคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวก็คือหลวงพ่อของเราเอง ต้องบอกญาติโยมทุกท่านไว้ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย โรคระบาดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วบนโลกใบนี้ มันก็เคยเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้มากที่สุดในช่วงที่โควิดกำลังระบาดเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราต้อง ต้องไม่ประมาทในตัวเราเอง แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักธรรมข้อแรกที่เราสามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้คือทุกท่านต้องไม่มีความประมาทเกิดขึ้น ถ้าเรามีความไม่ประมาทเกิดขึ้นกับตัวเราเราก็สามารถรอดพ้นจากวิกฤตการณ์เหตุการณ์โควิดได้แล้วก็เหตุการณ์อื่นๆที่จะตามมาเพราะว่า มันอาจจะมีอีกขึ้นอีกในอนาคตเราก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกัน เพราะสิ่งสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเป็นคนปกป้องตัวเองให้รอดพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้
ขอกราบอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ที่ได้ทำหน้าที่พุทธบุตรดูแลวัดในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะ เพื่อทำหน้าที่เผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรักษาวัดแห่งนี้ไม่ให้กลายเป็นวัดร้างไป อีกทั้งยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวพุทธในพื้นที่อีกด้วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ หากมีประเด็นข่าวบุญนะคะที่น่าสนใจทางทีมงานก็จะหยิบมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน เพื่อจะได้นึกถึงบุญ พร้อมทั้งอัปเดตข่าวต่างๆนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะจะพาคุณผู้ชมไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรที่ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อการเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะไปเริ่มกันที่ภาพแห่งความปลื้มปิติใจที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีจุดชวันบุญไฟส่องสว่างพระมหาธรรมกายเจดีย์มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีมหาวิหารคุณยายอาจารย์ผ่านระบบซูมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระสิริชัยธานวโร เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมินเนโซตาท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ และสวดสรรเสริญพระธรรมกาย ก่อนจะได้ประกอบพิธีจุดชวานบุญ ไฟส่องสว่างพระมหาธรรมกายเจดีย์ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และในโอกาสนี้ ท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิต ก่อนที่ตัวแทนเจ้าภาพจุดชวานบุญทั้ง สิบสี่ คณะ จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ กับทางวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายกองบุญคิลานะเภสัชผ่านระบบซูมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญ คือกัลยาณมิตรนิก กัลยาณมิตรเนตรศรีวรวงศ์ พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญแสงสว่าง ประธานกองบุญ คือกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว ร้านยำมี่ไทย พิธีถวายกองบุญคิลานะเภสัช ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ลุธิระสิริ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญ คือกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึก กัลยาณมิตรอมรชาญ กัลยาณมิตรเจนนี่พิมพิวงศ์ จากนั้นตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการถ่ายทอดสดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านระบบซูม ได้สร้างความปลื้มปิติใจให้แก่สาธุชนทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง แม้สถานการณ์โรคระบาดยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งภายในและต่างประเทศค่ะ และสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ยังคงต้องเน้นย้ำไปถึงคณะพระภิกษุสามเณรรวมไปถึงสาธุชนที่เดินทางมาสั่งสมบุญที่วัดที่ศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตาม Boon News ได้ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ส่งข่าวดีๆมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิว แอท จีเมล ดอท คอม ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อัพยาปัชชังสุขังโลเก การไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขในโลก สำหรับวันนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ